ใช่ครับ ลงเซาเวสรัว
ดิมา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 
เสาตรงละ
มาดิมาดิมาดิมา
เอาโลคัสมาถ้าอีนิกไม่ได้เอา
มากลับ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 
จับได้นะ
กลับมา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 จับจับมาเดินมาเดินมามันมันดิดยัง
ยังยังยังมันมันฟูมันฟูน็อตฟูน็อต
โอเคโอเค
ดิดดิดดิดบางตัว
ดิดยังดิดยัง
ยังยังยังไม่ฟูดิด
คิวบิวดิคิวบิวรถดิคิวบิวรถ
คิวเอาคิวเอารถเอารถ
ฟูน็อตยาวน็อตยาว
ไอเกตไอเกตไอเกตรถในห้าสี่สามสองหนึ่งเกตรถเกตรถเกตรถโอเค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 ตีไปเลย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 
มันกำลังหมุนอยู่ กำลังยึกยักอยู่
อ่าคูดาวคูดาวผมขอเป็นเรียบเบรกนะมาแล้วบอก
ผัดกันสแนผัดกันสแน
ตกตกตก
แน
เออมันมัน
แม่ตัวแม่ตัวแม่
ข้ามตกน้ำ
รถจะตกแล้วรถจะตกแล้ว
อ่าแฟงแทงดูน็อตแฟงแทงดูน็อต
ห้าวินะครับเรียมเบรก
โอเคโอเค
มันฟูกลับไปทางน็อต
จับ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 ให้ตกพี่ให้ตกพี่ตกให้ตกจับจับจับมันจับมันจับมันให้ตกพี่
มาแล้วมันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมา
ดิดดิด
ยังไม่ดิด
โอเคโอเคเอ็นเกตนะรอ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 เอ็นเกตนะห้าสี่สามสองหนึ่งเอ็นเกตเอ็นเกตเอ็นเกต
มันรอ
คิวดับเบิลคิวดับเบิลคิวดับเบิลแทงแทงโฮน็อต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 แทงสเต็ปอัพน็อต
เมา
คิวดับเบิลคิวดับเบิลวันคิวดับเบิลวันคิวดับเบิลวันเอาให้ตายเอาให้ตายแล้วกลับเซามาแล้วโอเคสวยแล้วเซามาแล้วเดินน็อตมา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 
เดี๋ยวกูเกือบ
โง่จีจีเดินมาน็อตมาแทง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 ลูกผมด้วยมาได้เออวนหน่อยวนวนหัววนวนวนสะบัดหัวเขาที่ผมหน่อยรอรอฟูดฟูด
ยังไม่ได้สั่งเช็คฟูด
เช็คฟูดโอซีเช็คฟูด
ของแฟกแฟกแฟกห้าสี่สามสองหนึ่งเฮ้ยเช็คกดผิดเอาเลยเลย
รอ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 โอเคโอเคโอเครอเตรียมรับมารับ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 แล้วผมจะสวนนะเดินเดินมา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 แล้วดูอีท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 ตรงน้ำตรงน้ำในห้าสี่สามสองหนึ่งน้ำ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 สวยสวยแล้วกลับน็อตกับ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 เสากับเสากับเสาแทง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 ดูไว้ไว้แทงดูไว้ไว้รับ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 เดี๋ยวมัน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 ถ่ายมาถ่ายมาถ่ายเวทเลยถ่ายเวทมาถ่ายเวทมาถ่ายเวทมามันมีอีกเกตหนึ่งง่ายเลยว่ะถ่ายไปถ่ายไปถ่าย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 สวยถ่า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 ยเดินไปเดินน็อตเดินน็อตถ่ายไปถ่ายน็อตถ่ายน็อตถ่ายน็อตอย่าอย่าอย่าขี่เรือไปเรื่อยขี่เรือไปเรื่อยขี่เรือไปเรื่อยดูเราไว้ลุกเสาไว้ลุกเสาลุกเสาให้เราไว้ลุกเสาให้เราเราขอใหญ่ๆลุกเสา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 เสาในห้าสี่สามสองหนึ่งบิ๊กแคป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 บิ๊กเฮ้ย
เฮ้ย damage ไปไหน
โดนจีโดนจีโดนจี
กลับมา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  step up step up step up หน่อย step up หน่อยแทงมันมามันมันมันรับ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 โอเคสวยเดินมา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 ถ่ายมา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  ที ดับเบิลยู ที ดับเบิลยู ถ่ายไปเลยถ่ายไปถ่ายไปถ่ายไปแทงจัดแทงจัดไปเลยขออีกห้าวิไอ้ขออีกขอเจ็ดวิเจ็ดวิเจ็ดวิเดินไปเดินไปน้องไปน้องไปแล้วลุกเวทไว้ลุกเวทไว้ลุกเวทไว้ลุกเวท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 เวทเวทไว้ในห้าสี่สามสองหนึ่งเวทไว้ในเราในเราในเราบิ๊กแคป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 สวยเดินน้องต่อเดินน้องต่อเดินน้องต่อผมมีจูเดินไปเลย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 คอลเลอร์มันอยู่แล้วเห็นปะเห็นเห็นคอลเลอร์ปะสวยสวยสวยไม่ไม่ไม่อันนี้อันนี้ตีบอลตีบอลตีบอล
เราเรา
เตรียมรับเตรียมรับเตรียมรับมาเตรียมรับเตรียมรับถ่ายไปถ่าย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 เอ้ยหัวไหนขึ้นหน่อย
เดี๋ยวบอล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 
หัวไหนขึ้นหน่อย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 เดินมาเดินมาเดินมาโชว์เลยที่โชว์ที่โชว์ที่โชว์ผมกลางจูกลางจูเดินถ่ายมาเดิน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 มาจับจับน็อตจับน็อตจับน็อตไอ้ที่มันรีบแล้วว่ะเคเคจับจับน็อตจับน็อตไอ้เก็บน็อตในห้าสี่สามสองหนึ่งน็อตสวย แล้วหมดแล้ว
ครับ
กูหน่อยคาเรน
โอเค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 
วิ่งครับวิ่งครับวิ่ง
ข้ามมาข้ามมาข้ามมาเก็บข้ามมาเก็บของด้วย
ไม่น่าทันวัด
เอ๊ะ
แถวเนี้ยแถวเนี้ย
เราไม่ตายทุกคนเลยครับ
อยู่ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า